โอเคหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งล้านแปดร้อยแปดสิบแปดสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อวันนี้นะคะเพื่อนๆเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลีก็เลยจะมารีวิวเจ้าตัวบอสนักกฎหมายนะคะ หรือว่าบอสมืดของเรานั่นเอง ซึ่งจะมี skill แรกนะคะ มีความสุขกับถุงเงินว่าไปวะซ่านมีเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะนะคะ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill สองเนี่ยมียกเลิกอมตะยกเลิกผลลัพธ์ buff ลดอัตราการหลบทักษะสร้างความเสียหาย สามพันสามร้อย แล้วก็มีขัดขวางแร่นะคะ ซึ่งเราจะพาเจ้าบอสและผองเพื่อนเนี่ยไปลุยในด่าน stage หลักกันก่อนนะคะ เกียร์ที่ยูริใส่ให้นะคะ ก็จะมีถุงมือนะคะ ถุงมือนายสถานี สิบเอ็ด เพิ่มพลังโจมตีรวมลด cooldown ranger โจมตีโดนแน่นอนนะคะ แล้วก็ buff อันที่สี่ใส่เป็นลดระยะเวลาก็คือลด cooldown นั่นแหละอ่ะแล้วก็ใส่เป็นรองเท้านะคะลดแร่ใส่เป็นกระดิ่งนะคะลดแร่เหมือนกันหลบ skill ใช้ skill ก็ว่าไปนะคะ เราจะพาเจ้าบอสเนี่ยคือเราก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมว่าสายไหวพริบอะมันจะ buff เพื่อนได้ดีไหมเออมันจะบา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 เพื่อนได้โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนอ้าวอ้าวอ้าวดำมืดตื้อๆเลย ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดที่ด่านเท่าไหร่กันดีนะ อืม เปิดที่ด่านสักประมาณ สี่ร้อย แล้วกันนะคะยูริห้าวนะคะทุกคน <laughs> เปิดที่อ่ะนี่ตีบอสก่อนเลยนะคะ ด่าน สามร้อยเก้าสิบหก นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็จะตีนะคะ <laughs> ล่าสุดนะคะเราจะได้เห็นเจ้าตัวน้องบอสชัดๆนะคะอ่ะและเปิดเริ่มต้นที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ตอนนี้รีเลือกเป็นด่านตีกับบอสนกนะคะแอนิเมชันเขาก็น่ารักนะทุกคนมีถุงเงินพุ่งลงมาแล้วก็กระโดดขึ้นถังนะคะ ยิงป้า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 อ้าวอ้าวนกล้มปึ๊บอาจจะเอออ่าเห็นไหมเพื่อนๆ ศัตรูเนี่ยเราจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเขาโดนยิงนะคะ เขาก็จะมีความกระเด็นถอยหลังแล้วเขาก็จะตุยนะปั๊บอืมอันนี้ขีปนาวุธช่วยนะคะ <laughs> เรามาดูอีกรอบนะคะอ่าเห็นไหมทุกคนถือว่าเขาก็ทำได้ดีนะสำหรับตัวเจ้าบอสนะคะเยลีก็รู้สึกว่าโอเค ด่านสามร้อยยังเอาบอสไม่อยู่นะคะ ทุกคนต้องขึ้นเลขสี่แล้วปะอืม สำหรับสายไหวพริบใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเขาเจอศัตรูใกล้ๆอย่างเงี้ย คือเขาไม่ใช่ feel สายพลังเว้ย ไม่ใช่สายแทงแล้วบางทีถามว่ามันอึดไหม มันก็จะพอยืนได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าศัตรูมาประชันชิดตัวเขาเงี้ยลีก็สงสัยเหมือนกันว่าเขาจะยืนได้นานไหม เขาจะสู้ไหวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า เขาก็เปิดมาที่ skill ถุงเงินหล่นทับแต่ไม่ตุยนะคะ ล่าสุดมาเจอเจ้ายักษ์เขียวกระโดดขึ้นไปยิงป้าป้าป้าอืม ยังไม่สามารถทำอะไรยักษ์ได้นะตอนนี้อ่าเห็นไหม เห็นพอเขาออก skill ปุ๊บใช่ไหม แล้วยักษ์ก็เด้งแล้วยักษ์ก็ตุยเลยนะคะอ่าถือว่าโอเคใช้ได้นะทุกคน แต่ว่าถามว่ายักษ์ตีเขาเขาก็ติด critical แล้วเขาก็เด้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถือว่าสู้ได้นะทุกคนลีก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วก็มีทำให้ศัตรู stun ด้วยนะคะอ่าโอเค เด้งแล้วก็ถอยแล้วก็ล้มแล้วก็ตุยนะคะจึ๊บอืมเด้งศัตรูเด้งเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลังอ่ะจึ๊บอืมแล้วก็ตุยอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะ อืม ถือว่าโอเคเลยทุกคนใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้นะคะน่าเล่นน่าจับตามองนะคะ ถือว่าลีไม่ได้บาวลีก็มารีวิวบอสละกันเออไม่เป็นไรมืดเหมือนกันนะคะ มืดตื้อต่อไป ด่านนี้ก็ยังเอาบอสไม่ลงนะคะอ่า ลี่สงสัยว่าแร่เริ่มต้นที่เราได้มานี่เท่าไหร่กันนะ เดี๋ยวลี่ขอไปดูแร่เริ่มต้นก่อนนะคะ ทุกคน แร่เริ่มต้นอ่ะก็คือจึ๊บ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 นี่เลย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  <laughs> แร่ธาตุที่ให้มานะคะ เริ่มต้นพันห้าใช่ไหมแล้วลี่ก็ใส่เกียร์ลดแร่ไปอีกลบเจ็ดร้อยเก้าสิบสามใช่ไหมแต่ว่าพอไปลงด่านจริงๆแร่ของเจ้าบอสเนี่ยก็จะเหลือที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ถือว่าอืมน่าเล่นนะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญนะคะ มันก็ฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองได้ แล้วก็ฟื้นฟูพรรคพวกได้นะคะอ่าเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะพรรคพวก ยี่สิบเปอร์นะคะ ยกเลิกอมตะศัตรู ยกเลิกผลลัพธ์ buff ต่อเนื่อง สร้างความเสียหาย แล้วก็ลดหลบทักษะนะคะ ก็ว่าอยู่ทำไมศัตรูมันตายเร็ว เพราะว่า เพราะว่ามันยกเลิกผลลัพธ์ buff ใช่ไหมแล้วแล้วทีเนี้ยศัตรูมัน buff ไม่ได้ไง ยกเลิกทักษะอีกก็อืม มันก็สู้ไม่ไหวจริง ๆ นะ ถ้าคนมันจะตุยอ่ะ เออ อันนั้นก็ไปยกเลิกเขายกเลิกเขา อันนี้ก็ยกเลิกเขาอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเจ้าบอสนะ อืม เอาง่ายๆเลย น่าสนใจนะ แต่ว่าด่านนี้ไม่รู้จะยังไงนะคะ เพราะว่า คนอื่นเขาตีแรงซะเหลือเกินนะคะ เราต้องหาเพื่อนมายืนช่วยนะคะ เพราะว่าที่สำคัญเราอย่าลืมว่าน้องบอสเขาเป็นสายไหวพริบนะคะ ถ้าถ้าเขาไม่ใช่สายพลังแล้วศัตรูมันตีแรงๆใช่ปะมันก็ยืนไม่ได้ เราก็ต้องเอาตัวพลังยืนหน้านะคะ เลือดเขาจะได้เยอะๆนะคะ แล้วก็ให้น้องบอสเนี่ยจ้วงแทนเพื่อนๆข้างหลังอะไรประมาณนั้นนะคะอ่าถ้ารวมกลุ่มเล่นกับเพื่อนก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ อืม โอเคเลยแหละทุกคนเลยรู้สึกว่าลงด่านได้นะคะ เดี๋ยวลิจะพาเจ้าบอสและผองเพื่อนเนี่ยไปตี พี วี พี กันนะคะทุกคน Let's go yo man เลยนะคะ เออลิก็ว่าเขาทำออกมาได้ดีนะ ทุกตัวเลยในเกม LINE Rangers ถือว่าเป็นเกมแบบว่าโจมตีที่มันน่ารักมันบ้องแบวอ่ะอ่าอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ได้นะคะอ่าอมตะผลลัพธ์ buff ลดหลบทักษะ โอเคจำแล้วนำไปใช้นะคะ <laughs> ต่อไปมาเรามาตีกับคนอื่นกัน อันนี้ทำไมโหดจังเลยเนี่ย สู้ไหวไหมเขาเขาก็มีบอสเหมือนกันนะ ไม่เอา <laughs> ผ่าน <laughs> ล่าสุดนะคะ อันไหนโหดกว่าลีก็ไม่ตีนะทุกคน ตีไปก็แพ้เราจะตีทำไม อันนี้มีบินดุนะคะลีไปดูก่อนว่าลีมีตัวกันบินไหม เออ ผ่านไป อืมอันนี้น่าเล่น อันนี้น่าเล่น มีบอสเหมือนกันด้วย โอเค โอตะเกียเขาโคตรโหด มีจันทงจันทาก็ว่ากันไป ไม่ไหว สู้ <laughs> ไม่ไหวที่แปลว่าต้องสู้นะคะล้อเล่น ไม่ไหวต้องสู้ไปกันต่ออะไรอย่างนี้นะคะ มา ทีนี้เราจะมาบอสมาเจอบอสนะคะ ทุกคน อ่ะเขามีเลมนะ ว้าว ว้าวซาปาจิงโกะลีต้องตั้งใจเล่นและไม่งั้นลีจะตุยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะแพ้ไม่ได้อึบอึบไปลูกไปไป <laughs> นี่นะคะทุกคน อ่ะ ก็ถือว่าทำได้นะคะ เราก็พอยืนไหวเขาก็ยืนสู้นะ อืม ตัวเขาก็ใช่ย่อยนะคะ ตัวเราก็เล่นดีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ลิมีดีตรงที่ เออ <laughs> ลิมีดีตรงที่ตัวในทีมของลิมันมันโอเคกว่าประมาณนั้นนะคะ ตัวลิก็เลยดันได้นี่เลยนะคะ ลิก็ถือว่า อืม ถ้าถามจริงนะ ทุกตัว คือมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะ แต่สำหรับยูริเนี่ยลีก็คิดว่าบอสอะมันช่วยทีมได้ในระดับหนึ่งเลยเว้ยทุกคน แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหม อย่างเอเลนอย่างเงี้ยก็ยืนแล้วบอสมันก็มาจ้วงแล้วแต่ละตัวก็ก็คือช่วยกันในทีมอะเอาง่ายๆเว้ยถ้าเรามีตัวดีแค่ตัวเดียว แล้วมันจะยืนแบกคนเดียวมันก็ไม่ไหว ทุกตัวในทีมของเรามันก็ต้องเก่งเท่าๆกันอะไรอย่างนี้นะคะ มันถึงจะช่วยกันดันทีมได้อ่าโอเคเราจะมาลองอันนี้แล้วกันโหตัวบินเขาคือโหดแท้มาอยากลองไป let's go อยากรู้นะว่าทีมนี้จะสูสีกับเราไหม เพราะว่าทีมนี้เขาก็มีบงมีบอสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าของลีเนี่ยแร่น้อยแร่น้อยอยู่นะ <laughs> ลีก็สงสัยว่าตัวลีมันจะยืนไหวไหม ถ้าถ้ายืนไม่ไหวลีก็จะใช้ item นะคะ เกิดมา item มีก็ต้องใช้นะคะ เออ ไปไปลูกไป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 แม่เสียว <laughs> แม่เสียวแม่กลัวแม่แพ้ไปลูกสนะให้แม่นะเด้อบักลาเด้อไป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 เออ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  เฮ้ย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  ยังไม่แพ้เลย ยังไม่แพ้เลยลองถาแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าพัดเอ้ย แพ้แน่โอ้ย กลัวเขาแพ้เขา ไม่เป็นไรนะคะทุกคนอ่ะแพ้เขาบ่เป็นหยังอืม เอาใหม่นะคะลิประมาทเกินไปนะคะเพื่อนๆมา ต่อไปรอบที่สามนะคะ อืมลิก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ ตัวเขาตัวเขาก็โหดนะ แต่ว่าพอพอมันเล่นอย่างนี้ใช่ปะมันก็กินกันป้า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 เลย อันนี้อันนี้อันนี้ลีอยากเล่นนะ เออลีก็เลยลองเล่นดู เล่นไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เล่นตาหน้าได้ แต่เกียร์เขาโคตรโหดเลยเมื่อกี้ เออ อันนี้ก็ได้ เออ มาบอสมา บอสมาตีกันสักปั้งหน่อย คือ พี วี พี ช่วงเนี้ยลีว่ามันดีตรงที่แบบว่า มันมีเกียร์ให้เราดู มันมีค่านั่นนู่นนี่ให้เราดู แต่ก่อนอะคือเกียร์เขาเราก็ดูไม่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย สมัยนี้ก็พัฒนาขึ้นนะเกมอะน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนมา อ้าวเขาแช่เรา เราแช่คืนนะคะ วาย คือตึงแท้ เลยรู้สึกว่า เหมือนยังไงอะทำไมตัวลีมัน cooldown ช้าๆวะทุกคน ทุกคนรู้สึกแบบนั้นไหมลีรู้สึกนะ <laughs> ส่วนตัวอ่ะแต่ว่าทีมนี้ลียืนได้อ่ะโอเค ทีมนี้มันช่วยกันได้ ถ้าไปเจอทีมที่มันโหดไปเราไม่ไหวเราก็หนีนะคะ ทุกคนเราอย่าไปสู้นะ ไม่งั้นแต้มเราก็ลดนะคะ ทุกคนเราต้องเล่นเกมอย่างฉลาดนะคะ ตัวไหนตีได้ตัวไหนที่เขาแพ้เราตีมันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน <laughs> ไม่ต้องเกี่ยวนะคะว่าเฮ้ยเขาโหดกว่าจะไปตีเขาเขาไม่โหดเท่าเราเราสงสารเขาเราไม่ตีเขาหรอกไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องตีนะคะ เพื่อเพิ่มคะแนนนั่นนู่นนี่นะคะ อย่าไปหยอง แต่แต่ถ้าเป็นคนดีก็ก็ว่าไปนะคะ เออไป let's go ชนะแล้วนะคะทุกคน อืม ก็ถือว่าโอเคนะลีรู้สึกว่าแต่ละตัวในทีมอ่ะคือมันช่วยกันจริงๆนะคะ แล้วก็สมมุติว่าตัวบอสเข้ามาในทีมใช่ไหม ทีมมันก็เล่นได้ดีขึ้น มันก็พิ้วขึ้นสวัยสวองกองแกงนะคะ ไม่ใช่สวองกองแกงดิ เออ มันก็แบบ เฉิดฉายอะไรงี้นะคะ <laughs> ไม่กองแกงนะสำหรับตัวบอสนะคะลีพูดคำส่งคำสร้อยไปนะคะ มีช่วยตัดแร่นะคะ ถือว่าช่วยเพื่อนๆได้ดีเลยแหละอ่ะตัวอื่นก็ช่วยเพื่อนๆได้นะคะ เอาง่ายๆคือตัวดีๆ หลายตัวมารวมกัน มันก็ทำให้เราทีมดีขึ้นนะคะ ถือว่าตัวบอสตัวเนี้ยลีรู้สึกว่าลีชอบนะทุกคน เพื่อนๆชอบตัวไหนอยากให้ลีรีวิวตัวไหนก็สามารถทักมาบอกหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะคะลีให้คะแนนไป แปดจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกัน หักคะแนนหน่อยตรงที่ตายเร็ว แต่ไม่แปลกนะ เพราะว่าน้องเป็นสายไหวพริบนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเอเลนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตายเร็วเนี่ยลิโกรธแน่ <laughs> เพราะว่าเอเลนเป็นสายพลังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถามว่าเขาช่วยไหมเขาเขาก็ช่วยทีมในระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลีได้รับการเกมเช็ครหัสเกมถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะยูริรีวิวตรงนี้ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนอ่ะยูริก็จะไปปรับปรุงมาใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย